วันนี้เราก็ มีอีกเมนูมานำเสนอนะครับผมเป็นลาบหมูนะครับผม อันนี้เชฟกำลังเตรียมอุปกรณ์อยู่นะครับ
รวนหนังหมูก่อนนะครับ
นี่เชฟของเรา
ปึ๊บ รวนให้กรอบๆนะครับ
อันนี้ลวนหนังหมูได้ที่แล้วนะครับผม
แล้วนะครับนุ่มแล้วพอได้ที่
เชฟจะทำยังไงต่อนะครับผม
เดี๋ยวจะเอาไปพักไว้นะครับนี่ปึ๊บ ต่อไปนี่จะเป็นหมูนะครับหมูเราคั้นมะนาวเรียบร้อยต่อไปเราจะรวนหมูให้สุก ก็ได้ที่นะครับ
อันนี้เชฟเอาหมูมาลวนนะครับ
ตอนนี้หมูเริ่มสุกได้ที่แล้วครับเราจะเตรียมเครื่องลาบ
เชฟก็ลวนหมูตอนนี้ได้ที่แล้วนะครับ
เราจะไปพักไว้ก่อนนะให้มันเย็นสักพักหนึ่ง
ตอนนี้ก็ เชฟเตรียมเครื่องไว้ครบแล้วนะครับผม
นี่
ครับ
สะระแหน่ หอมแดง ต้นหอมผักชีนะครับเราจะใส่แค่ พอประมาณนะครับปึ๊บ นี่ต่อไปไว้ข้าวคั่ว คั่วถ้าใครชอบเผ็ดก็แล้วแต่นะครับ2 ช้อนไว้ก่อน นะครับ แล้วก็ตามด้วยมะนาวหน่อย เราจะใส่หนังหมูลงไปนะครับเพราะว่าเราจะได้คน
เติมหนังหมู
นี่ ใส่ข้าวคั่วใส่ น้ำปลา สักหนึ่งช้อน
อันนี้เชฟใส่น้ำปลาเข้านะครับ
ตามใจชอบนะครับใครเค็มก็ใส่เยอะหน่อยใครไม่ชอบเค็มก็ตามสะดวกก็จะไปเพิ่มทีหลังได้นะครับแล้วก็ผงชูรสเนี่ย ก็อยู่ที่ความชอบของแต่ละคนเหมือนกัน ใส่เยอะก็ได้ใส่น้อยก็ได้ผมใส่แค่นี้นะครับ เราจะโรยหน้าด้วยสะระแหน่ ตอนนี้คือเสร็จแล้วนะครับเมนูของเราคือลาบหมู เราจะ ตักใส่ถ้วยปึ๊บ ปึ๊บให้เชลชวน มาชิม นี่
ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วก็นี่เรามาเลย นี่ผู้ช่วยเชฟเรามาชิมนะครับ เป็นไงบ้างพี่ลุง
อืม
เยี่ยมเลยสุดยอดครับ
อร่อยเยี่ยม เดี๋ยวเราลองอีกที
โอ้ย จบคลิปนะครับ
รสชาติเยี่ยมกำลังดีเลย